สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน episode นี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานอินเทอร์เน็ตให้เพื่อนๆ ได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันต่อไปนะครับ หลังจาก episode ที่ผ่านๆมานะครับ ผมได้เกริ่นอะไรหลายๆ เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Quick Navigation Element พวกอะไรต่างๆนะครับ ใน episode นี้นะครับ ผมก็จะมาลงลึกในเรื่องของการใช้ Quick Navigation Key นะครับ ซึ่งมันจะมีความสัมพันธ์และก็เชื่อมโยงกับ Element ที่ผมได้อธิบายไปแล้วใน episode ก่อนหน้านะครับ ในการท่องเว็บในการเข้าใช้เว็บเบราว์เซอร์หรืออินเทอร์เน็ตนั้นนะครับ เพื่อนๆ นอกจากแท็บแล้วก็เลื่อนลูกศรแล้วนะครับ เพื่อนๆ สามารถที่จะใช้ตัว Quick Navigation นะครับ กระโดดไปยัง Element ต่างๆ ได้นะครับ ซึ่งคำสั่งต่อไปนี้นะครับ ก็เป็นคำสั่งพื้นฐานและก็สำคัญมากๆ ในเรื่องของการท่องอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อนๆ ผมจะอธิบายนะครับชื่อตัว Element นะครับตัวตัว Quick Navigation Key นะครับ แล้วก็ตัวการทำงานของ Quick Navigation Key แล้วก็เชื่อมโยงกับ Element ต่างๆ ที่ผมได้อธิบายมานะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองทำความเข้าใจค่อยๆทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ เพื่อนๆ ก็ในส่วนของ เอ็น วี ดี เอ ที่ผมใช้ก็เป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม นะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ในส่วนของส่วนเสริมนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวส่วนเสริมที่ผมใช้ในการแนะนำก็สามารถที่จะไปโดดได้ดาวน์โหลดได้ที่เบญญาลัย YouTube Channel นะครับ ผมแจกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการติดตั้งก็ผมก็ได้แนะนำไว้เรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็ลองดาวน์โหลดไปแล้วก็ทำตามดูนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวล่าสุดนะครับที่ผมทำอยู่วันที่ ยี่สิบแปด เดือนสิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
Link.
ข้ามไปยังเนื้อหาหลัก
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ จริงๆแล้วอนอกจากตัว heading นะครับ พวก heading ต่างๆที่ผมได้แนะนำไปใน episode ที่แล้วนะครับ ก็คือการกดเลขหนึ่งถึงเลขหกด้านบนนะครับ เรายังสามารถกดปุ่มต่างๆนะครับ กดปุ่มต่างๆ เพื่อที่จะให้มันมันกระโดดไปยังตำแหน่งหรือว่าเนื้อหาที่เราต้องการได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อนๆก็
ข้ามไปยังเนื้อหาหลัก
Link.
ก่อนที่จะทำนะครับ ก่อนที่จะใช้คำสั่งพวกนี้นะครับ เราจะต้องอยู่ในโหมด browse นะฮะ อยู่ใน browse mode นะครับ ในไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์หรือว่าในส่วนของเอกสารหรือ Document ก็ได้นะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องกด เอ็น วี ดี เอ ให้เป็น browse mode ก่อนนะครับ กด เอ็น วี ดี เอ space bar นะครับ อันนี้เป็นโฟกัสนะครับ อันนี้เป็น browse mode นะครับ ก็เมื่อ Browse Mode แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะครับ ตัวอันแรกนะครับเพื่อนๆ บางทีมันอาจจะยังไม่ไม่มีตัว element นั้นๆนะครับ แต่ว่าผมก็จะอธิบายไว้ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันว่ากดปุ่มตัวนี้แล้วมันจะทำงานลักษณะไหนนะครับ ในกรณีที่เราอยู่ Browse Mode นะครับ Focus Mode ไม่ได้นะครับ ถ้าใน Focus Mode มันก็จะเป็นการทำงานอีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องเปลี่ยนให้เป็น Browse Mode ก่อนนะครับ ผมจะเริ่มต้นด้วยตัว Q นะครับ Control Home ครับ
Link.
การลักษณะการทำงานนะครับเพื่อนๆ เวลาเรากดปุ่มอักษรตัวใดก็ตามนะครับ มันก็จะกระโดดไปอย่างการทำงานนั้นๆ กระโดดไปเรื่อยๆนะครับ สมมติว่ามันมี สิบ อันกด สิบ ครั้งก็จะกระโดดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ หรือถ้าเรากด Shift ค้างไว้แล้วก็ตามด้วยตัวอักษรตัวเดิมนะครับ มันก็จะกระโดดไปคำสั่งก่อนหน้านะครับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราจะใช้กดตัวอักษรตัวเดียวกับกด Shift ค้างไว้แล้วก็ตามด้วยตัวอักษรตัวนั้นนะครับ มันก็จะสลับกันระหว่างเดินหน้ากับถอยหลังนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ตัว Q นะครับ เดี๋ยวในกรณีที่เราอยู่ Browse Mode นะครับ มาเริ่มกดตัว Q
No next block quote.
นะครับ มันก็จะบอกว่า no next block quote นะครับ ในกรณีตัวนี้นะครับ มันมันไม่มี block quote นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าในเว็บเบราว์เซอร์นั้นๆ ที่เพื่อนๆใช้อยู่มันมีมันมี block quote นะครับ block quote block quote ก็คือเป็นเป็นช่วงของประโยคหรือคำต่างๆที่เขาใช้สัญลักษณ์ block quote ครับ เป็นสัญลักษณ์ quotation นะครับ เป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นพวกเครื่องหมายคำพูด พวกอะไรต่างๆ ที่เขาต้องการที่จะเน้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะกด Q นะครับ กด Q มันก็จะกระโดดไปยังตัว block quote ต่างๆ ได้นะครับ ถ้าเรากด Shift ตามด้วย Q มันก็จะย้อนไป block quote ก่อนหน้านะครับ กด Q เฉยๆก็จะไป block quote ถัดไป W นะครับ W ถ้าเรากด W อยู่ใน Browse Mode นะครับ มันจะกระโดดไปยังในส่วนที่ตัวสะกดผิดนะครับคำผิดนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราอยู่ใน Document นะครับ หรือว่าเอกสารต่างๆ มันก็จะกระโดดไปคำที่สะกดผิดให้นะครับ ก็การใช้งานก็เหมือนกันครับ ถ้าเรากดตัว W เฉยๆ มันก็จะกระโดดไปข้างหน้านะครับ ถ้ากด Shift W ก็กระโดดย้อนหลังนะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับเป็นกด E นะครับ กดตัว E ก็จะกระโดดไปที่ Edit Field นะครับ กด Shift E ก็กระโดดไป Edit Field ก่อนหน้านะครับ กด E เฉยๆก็กระโดดไป Edit Field ถัดไป ในกรณี Edit Field คืออะไร ก็คือช่องป้อนข้อความที่เพื่อนๆเจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องค้นหา ช่องกรอกชื่อ กรอกนามสกุล กออะไรต่างๆที่ที่เราสามารถที่จะเขียนได้ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถที่จะกด E ได้
Top navigation navigation landmark.
การค้นหา
Navigation landmark form search edit.
ค้นหา
Alt plus S.
นะครับ ตรงนี้นะครับ form search edit นะครับ ตรงนี้นะครับ
No next edit field.
นะถ้ากดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะบอกว่า no next edit field เพราะว่ามันมีตัว edit field ตัวเดียว
No previous edit field.
นะครับ ถ้ากด shift E ก็คือกระโดดไป edit field ก่อนหน้านะครับ กด E เฉยๆกระโดดไป edit field ถัดไปนะครับ พอมาถึงตรงนี้เราสามารถกด space bar
Top navigation navigate.
นะครับ แล้วก็ค้นหาได้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ค้นหานะครับ ผม escape ออกมานะครับ อันนี้ก็คือ edit field ครับเพื่อนๆ โอเค ผม control home ขึ้นไปข้างบนนะครับ
Out of form link.
แล้วก็ต่อมาครับ เป็นตัว R ครับเพื่อนๆ ตัว R นี่ก็จะเป็น
No next radio button.
radio button นะครับ radio button ซึ่งกดตัว R มันจะกระโดดไป radio button ถัดไปนะครับ กด shift R มันจะย้อนกลับไป radio button ก่อนหน้านะครับ อันนี้ radio button นะครับ ผมได้อธิบายไว้ใน element list แล้วนะครับว่าการทำงานของมันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกนิดนึงนะครับ เผื่อใครไม่ได้ดูใน episode นั้นนะครับ radio button ก็คือมันจะเป็นตัวเลือกครับที่เราสามารถที่จะเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น คุณเป็นเพศอะไรนะครับ เพศชายหญิงนะครับ ไม่ระบุนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะไม่สามารถที่จะไปไปเลือกได้แล้วว่าทั้งหญิงทั้งชายหรือไม่ระบุด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ radio button นะครับ เป็นเป็นการทำงาน ถ้าเราเลือกเพศหญิง เพศชายในกรณีที่มันเลือกเพศชายอยู่แล้ว ถ้าเราเลือกเพศหญิง เพศชายก็จะยกเลิกการเลือกอัตโนมัตินะครับ หรือเราเปลี่ยนใจไปเลือกเป็นเพศชาย เพศหญิงก็จะยกเลิกการเลือกอัตโนมัติ มันจะเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เขาเรียกเขาเรียกว่า radio button นะครับเพื่อนๆ โอเค ต่อมานะครับ ตัว T ครับเพื่อนๆนะครับ
No next table.
ก็จะกระโดด table ถัดไปนะครับ เป็นตารางถัดไป กด Shift T นะครับ Shift T ก็กระโดดไปยังตารางก่อนหน้านะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ พอเข้าที่ตารางแล้วก็เราสามารถที่จะใช้ Control Alternate ลูกศรซ้ายขวาขึ้นบนลงล่างอ่านได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือตัว T ต่อไปตัว U ครับ ตัว U
ข้ามไปยังค้นหา
Link.
ตัว U ก็คือไปยังลิงก์ที่เราเคยเข้าไปแล้วนะครับ ลิงก์ที่เราเคยเข้าไปแล้ว ถ้าถ้าเป็นคนตาดีมันจะมีสัญลักษณ์นะครับ บอกเราว่าไอ้ลิงก์เนี้ยที่เราเคยเข้าไปแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการท่องเว็บนะครับ กด I นะครับ กด I ต่อมานะครับอ่าถ้าถ้ากด U มันจะกระโดดเดินอ่าลิงก์ที่เราเคยเข้าไปก่อนหน้านะครับอ่าไม่ใช่ก่อนหน้าขอโทษทีนะ ถ้าเรากด U มันจะไปลิงก์ที่เราเคยเข้าไปแล้วถัดไปนะครับ ถ้า Shift U นะครับ ก็จะกระโดดไปยังลิงก์ที่เคยเข้าไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ โอเคนะครับ ก็คือเดินหน้าถอยหลังนั่นเองครับเพื่อนๆ ถ้าถ้าพูดง่ายๆนะครับ ก็ ผมก็จะใช้คำที่มันไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ ต่อมานะครับ ผมกด I ครับ
Top navigation navigation landmark list with four items.
หน้าหลัก
Visited link Alt plus H.
นะครับ ถ้ากด I นะครับ มันจะกระโดดไปยัง item นะครับ item หรือว่าเป็นหัวข้อนะครับ item เนี่ยจะเป็นหัวข้อ หัวข้อหนึ่งนะครับ กด I เนี่ยมันจะเป็น item เป็นหัวข้อ เป็นหัวข้อไปนะครับ ถ้าเป็น item ถ้าเป็นแปลเป็นภาษาไทยมันก็จะเป็น อ่า มันจะเป็นเหมือนกับชนิดชนิดแหละครับ ประมาณนั้นครับ ซึ่งซึ่งตัว item แต่ละ item เนี่ยครับ มันก็จะใช้แบ่งแยกหัวข้อต่างๆ ให้มันออกจากกันให้มันชัดเจนนะครับ ทั้งนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับผู้พัฒนาเว็บเลยนะครับ ตัวกด I ก็ยังไปไปยัง item ถัดไปนะครับ กด Shift I ก็ไปยัง item ก่อนหน้านี้นะครับ item item นั่นหมายความว่ามันจะต้องมี list นะครับเดี๋ยวผมลองกด I ดู
เกี่ยวกับเรา
Menu button collapse submenu.
นะครับ ตัวนี้ครับ
สนับสนุนเรา
Menu button collapse submenu.
นะครับอันนี้กด I นะครับ ไป item
เข้าสู่ระบบ
Link Alt plus L.
นะครับ
Breadcrumb navigation landmark list with two items.
ขณะนี้คุณกำลังอยู่ที่
นะครับเห็นไหมครับ list with two item นะครับ ผมกด Shift I
Top navigation navigation.
สนับสนุนเรา เกี่ยวกับเรา หน้าหลัก
Visited no previous list item.
นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่ง item มันก็จะมีรายการนะครับ เพื่อนๆลองไปดูนะครับ ต่อไปนะครับ กด O ครับ
Main landmark clickable.
ยิ้มให้กับชีวิต คิดให้มีความสุขทุกองศา
Graphic.
ยิ้มให้กับชีวิต คิดให้มีความสุขทุกองศา
Link.
ยิ้มให้กับชีวิต คิดให้มีความสุขทุกองศา หรือฉันเข้าใจไปเองว่าเรารักกัน
Graphic.
หรือฉันเข้าใจไปเองว่าเรารักกัน
Link.
หรือฉันเข้าใจไปเองว่าเรารักกัน
จริงๆ กด O นะครับเพื่อนๆ กด O มันจะกระโดดไปยัง embed object นะครับ embed object ก็คือเป็นเครื่องมือในการเล่นมัลติมีเดียต่างๆนะครับ ซึ่งเรากด O มันจะกระโดดไปยัง embed object ต่างๆนะครับ ถัดไปนะครับ ถ้ากด Shift O นะครับ จะกระโดดย้อนกลับไป embed object ก่อนหน้านะครับ ซึ่งผมจะไปลงรายละเอียดการใช้งานนะครับในอีก episode หนึ่งนะครับ ซึ่ง embed object คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เวลาที่เพื่อนๆชอบดูหนังฟังเพลงชอบอาจัดการพวกสื่อมัลติมีเดียในในเบราว์เซอร์นะครับ ซึ่งก็น่าสนใจครับ น่าสนใจตัว embed object นะครับ อันนี้ก็คือเป็นหมวดหมู่นะครับที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อมานะครับ ก็ในส่วนของอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกด A ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผม Control Home ขึ้นไปข้างบนก่อนครับ
Link.
ข้ามไปยังเนื้อหาหลัก
นะครับ กด A
No next annotation.
นะครับ มันก็จะกระโดดไปที่ annotation นะครับ กระโดดไปยัง annotation ก็คือในกรณีที่เว็บเบราว์เซอร์มันทำพวกฟังก์ชันประกาศนะครับ ประกาศแจ้งเตือนอะไรต่างๆนะครับ มันจะกระโดดไปยังการแจ้งเตือนนั้นๆนะครับ ถ้าเรากด Shift A ก็จะกระกระโดดไปยังการแจ้งเตือนก่อนหน้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆกด S ครับ
No next separator.
นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น separator นะครับ separator ก็คือการแยกส่วน แยกสัดแยกส่วนของของอาเนื้อหาของเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับผู้พัฒนานะครับ ถ้าเขาต้องการที่จะแยกสัดส่วน separator นะครับ บางทีมันก็จะเป็นเป็นรูปแบบที่ทำให้ผู้อ่านเข้าใจได้ง่ายครับ อย่างเช่นพวกการนำสินค้าเข้าพวกสถิติการส่งออกพวกอะไรต่างๆ ก็แล้วแล้วแต่ครับ แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบยังไงนะครับ แต่ว่าตัวนี้เราไม่มี separator ให้เป็นตัวอย่างนะครับ กด S กระโดดไปยัง separator ก่อนหน้านะครับกด S กระโดดไปยัง separator ถัดไปนะครับ กด Shift S กระโดดไปยัง separator ก่อนหน้านะครับ separator แปลว่าตัวแยกนะครับ แยก โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อมาเป็นตัว D dog นะครับ เดี๋ยวผมกดตัว D dog
Top navigation navigation landmark.
สำนักหอสมุดเบญญาลัย ห้องสมุดออนไลน์เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต
Graphic visited link.
นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกด D ก็จะเป็น navigation landmark นะครับ ซึ่ง landmark นะครับผมได้อธิบายให้เพื่อนๆไปบ้างแล้วนะครับ ก็คือการทำ landmark ช่วยให้คนที่ใช้ Screen Reader หรือคนที่เป็นบกพร่องทางการเข้าถึงหรืออะไรต่างๆนะครับ มีปัญหาเรื่องของการเข้าถึงเนี่ย เข้าถึงจุดต่างๆได้โดยง่ายนะครับ landmark เนี่ยเปรียบเสมือนตัวตัว landmark ตัว bell box ตัวอะไรต่างๆ ที่จะทำให้เรารู้ว่า ถึง landmark ตรงนี้แล้วนะ มันจะต้องถึงพื้นที่ต่างๆที่เราต้องการแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจุดที่สำคัญสำคัญนะครับ เขาถึงจะทำ landmark ไว้นะครับ เวลาที่เราจะกระโดดไปยัง landmark นั้นเราก็กด D มันก็จะกระโดดไปยัง landmark ถัดไปนะครับ ถ้ากด Shift D ก็จะกระโดดไปยัง landmark ก่อนหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างหนึ่งในเรื่องของการเข้าถึงเว็บนะครับเพื่อนๆ อีกอันนึงนะครับคำสั่งอีกอันนึงก็เป็นคำสั่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ก็กด F ครับเพื่อนๆ กด F
Link.
ข้ามไป
กด F นี่ก็คือไปที่ form field นะครับ form field ทุกอย่างที่เป็น form นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก edit field พวก button พวก radio button check พวกอะไรต่างๆ พวกนี้ครับเป็นเป็น form field หมดเลย ในกรณีที่เราจะกรอกข้อมูลพวกไม่ว่าจะเป็นการสมัครหรืออะไรต่างๆเนี่ยให้เรา control home ขึ้นไปข้างบนแล้วก็กด F นะครับ มันจะกระโดดไปทีละ form field นะครับ อันไหนที่เป็นเป็นฟอร์มนะครับ อันไหนที่มันเป็นฟอร์มมันจะกระโดดไปให้เลย แล้วพอกระโดดไปแล้วเราก็กด เอ็น วี ดี เอ Space Bar ในการเข้าไปกรอกนะครับ พอกรอกเสร็จแล้วก็ เอ็น วี ดี เอ Space Bar ให้เป็น Browse Mode คืนนะครับ หลังจากนั้นเราจะเลื่อนลูกศรลงหรือว่ากด F ไปต่อก็ได้ครับเพื่อนๆ มันก็จะกระโดดไปทีละ form field เลยนะ เดี๋ยวผมลองกดให้ดู
Top navigation navigation landmark list with four items.
เกี่ยวกับเรา
Menu button collapse submenu.
นะครับ ตัวนี้นะครับ
สนับสนุนเรา
Menu button collapse submenu.
การค้นหา
Navigation landmark form search edit.
ค้นหา
Banner area region. Previous banner image button. Next banner image button. Main landmark.
หน้าก่อนหน้า
Button.
นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมกด Shift F มันก็จะกระโดดไป Form Field ก่อนหน้านะครับ
Link.
ครับ
โอเคนะครับ กด G นะครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆ กด G ก็คือไปยังรูปภาพนะครับ มันจะกระโดดไปยังรูปภาพถัดไปนะครับ กด Shift G จะกระโดดไปยังรูปภาพก่อนหน้านะครับ กด H นี่คือผมเคยเล่าให้ฟังใน episode ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือกระโดดไปยังหัวข้อต่างๆนะครับ กด Shift H ก็คือกระโดดไปยังหัวข้อก่อนหน้านะครับ กด K นะครับ กด K กระโดดไปยังลิงก์นะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องใช้แท็บก็ได้นะครับเพื่อนๆ เวลาเรา Control Home
Link.
ข้ามไปยังเนื้อหาหลัก
เราใช้เบราว์เซอร์นะครับ เราสามารถถ้าใครไม่อยากอ่านข้อความรายละเอียดต่างๆนะครับ เราอยากอ่านแค่ลิงก์ที่เราสามารถที่จะเข้าไปได้เนี่ย เรากดตัว K นะครับ มันจะกระโดดไปยังลิงก์ต่างๆนะครับ
ข้ามไปยังค้นหา ข้ามไปยังส่วนท้ายเว็บ ข้ามไปยังเมนูหลัก
Link. Top navigation navigation land list with four items.
หน้าหลักเข้าสู่ระบบเพิ่มขนาดตัวอักษร
Link.
ตัวอักษรปกติ ลดขนาดตัวอักษร
นะครับอันนี้ก็คือกระโดดไปยังลิงก์ถัดไปนะครับ
Link.
ผมกด K นะครับ เมื่อกี้ผมกด Shift K ก็จะกระโดดไป
ตัวอักษรเพิ่มขนาดตัว
ลิงก์ก่อนหน้า
Top nav.
หน้าหลักสำนักหอข้ามไปยังเมนู
นี้นะครับ
ข้ามไปยังส่วนท้ายเว็บ
นะครับ ตัวนี้นะครับ
Link.
พอไปแล้วเราสามารถ enter เข้าไปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับคำสั่งนี้ก็จะเป็นตัว list นะครับ กระโดดไปยัง list นะครับ ตัวกดตัว L ครับเพื่อนๆ กดตัว L ก็ มันจะกระโดดไปยัง list ต่างๆนะครับ ลักษณะ list ก็คล้ายๆ item ครับ item list แต่ว่าตัว item list มันจะเป็นมันจะเป็นลักษณะเป็นเป็นประจักษ์มากกว่า แล้วก็ในส่วนของ list เนี่ยมันอาจจะเป็นรายการนะครับ รายการเรียง list list หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลงมานะครับ
Top navigation navigation landmark list with four items.
หน้าหลัก
Visited link alt plus H.
นะครับ ตัวนี้ครับ list with four item นะครับ ก็จะคล้ายๆกันครับเพื่อนๆ ถ้าเรากด L มันจะกระโดดไปยัง list ถัดไปนะครับ กด Shift L ก็จะก็จะกระโดดย้อนไปยัง list ก่อนหน้านะครับ อันนี้ก็คือตัว L นะครับเพื่อนๆ
Out of list link.
ต่อมานะครับ ตัว X ครับ ตัว X X-ray นะครับเพื่อนๆ
No next checkbox.
ตัวนี้จะเป็นกระโดดไปยัง checkbox นะครับ ซึ่ง checkbox เนี่ยการทำงานของมันก็คือเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ คล้ายๆกับ radio button นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีความแตกต่างจาก radio button ก็คือ checkbox เนี่ยสามารถเลือกได้หลายรายการนะครับ แต่ Radio Button เลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ สมมติว่าเราต้องการอ่าเราเราอยากตอบคำถาม เราจะตอบคำถามเช่น อาหารที่เราชอบมีอะไรบ้าง ผัดกะเพรา ไข่เจียว ไข่ดาว อะไรต่างๆ พวกนี้เราจะเลือกได้ทั้ง สาม ตัวเลยก็ได้นะครับ หรือเราจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ อันนี้ก็คือ checkbox นะครับเพื่อนๆ checkbox เพื่อนๆจะสามารถเลือกได้ทีละหลายๆ รายการ แต่ว่า Radio Button จะเลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ผมได้ลงรายละเอียดไปบ้างแล้วใน element list นะครับ กด X นะครับ เดินหน้าไปยัง checkbox ถัดไป นะครับ กด Shift X เดินกระโดดย้อนหลังไปยัง checkbox ก่อนหน้านะครับ ต่อมานะครับ อีกคำสั่งหนึ่งนะครับสำคัญไม่แพ้กันนะครับ ก็คือ
Link.
C ครับ กดตัว C ตัว C เนี่ยจะกระโดดไปยัง combo box นะครับ combo box
No next combo box.
combo box นะครับ กด Shift C ก็จะโดดกระโดดย้อนกลับไป combo box ก่อนหน้านะครับ กด C เฉยๆ กระโดดไปยัง combo box ถัดไป combo box นะครับ เป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ก็คือ combo box จะเป็นลักษณะของเป็นกล่องๆนะครับ เป็นกล่องแล้วก็ภายในกล่องก็จะมีมี choice ให้เราเลือกนะครับ เลือกตามที่เราจำเป็นเราต้องการที่จะกรอกข้อมูลนั้นๆ เช่น วันเราวันเกิดเกิดวันอะไรนะครับ มันจะบอกมันจะเป็น combo box เกิดเดือนอะไรนะครับ มันก็จะมีให้เลือกเดือน หนึ่ง ถึงเดือน สิบสอง เกิดปีอะไรนะครับ มันก็จะมีพศปีพศเกิดให้เลือกนะครับ แต่ว่าเราจะต้องเข้าไปในกล่องก่อน มันจะบอกว่า combo box เสมอนะครับ เราเข้าไปเราถึงจะเลือกได้ บาง combo box นะครับ เราเข้าไปแล้วมันจะเลือกลูกศรขึ้นลงไม่ได้ เราอาจจะใช้คำสั่ง alternate ลูกศรลงนะครับ ค่อยเลือก พอเลือกเสร็จเรียบร้อยเรา enter หรือ escape ออกมานะครับ มันก็จะเลือกให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ combo box นะครับเพื่อนๆ combo box ก็คือเป็นกล่องแล้วก็มี choice ให้เลือกอยู่ข้างในนะครับ กด C กระโดดไปยัง combo box ถัดไป กด Shift C กระโดดย้อนกลับไปยัง combo box ก่อนหน้านะครับ ต่อมานะครับตัว V นะครับ ตัว V เนี่ยจะตรงข้ามกับตัว U นะครับ เพื่อนๆจำได้ไหม ตัว U เนี่ยก็ยังไปไปยังเมื่อกี้ผมน่าจะอธิบายผิดมั้ง ตัว U เนี่ยจะเป็นไปกระโดดไปยังลิงก์ที่เรายังไม่เคยเข้าครับเพื่อนๆนะ ผมเปลี่ยนใหม่นะ ตัว U กระโดดไปยังลิงก์ที่เรายังไม่เคยเข้ามาก่อน แต่ตัว V มันจะกระโดดไปยังลิงก์ที่เราเคยเข้าไปแล้วนะนะครับ unvisit link นะครับ unvisit link ก็คือ U นะครับ แล้วก็ visit link ก็คือตัว V นะครับ ซึ่งตัว V มันจะกระโดดไปยังลิงก์ที่เราเคยเข้าไปแล้วนะครับ unvisit link นะครับ ตัว U ก็คือเข้าไปยังลิงก์ที่เรายังไม่เคยเข้านะครับอ่ามันจะกระโดดไปยังลิงก์ที่เรายังไม่เคยเข้านะครับอ๋ออาจจะอธิบายงงๆหน่อย แต่เดี๋ยวถ้าถ้าไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามกันเข้ามานะครับเพื่อนๆ ผมก็มันคำสั่งเยอะก็อาจจะสับสนนิดนึงนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกไอตัว U ตัว V นะครับนะครับโอเค ถ้าเรากดตัว V เฉยๆ มันจะไปยังลิงก์ที่เราเคยเข้ามาแล้วนะครับ ถัดไปนะครับ แต่ถ้าเรา Shift V นะครับ มันจะกระโดดไปยังลิงก์ที่เราเคยเข้าไปมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าเรากดตัว V ถ้าเราเคยเข้าลิงก์ที่ หนึ่ง ถึงลิงก์ที่ สิบ เนี่ย ถ้าเราเคยเข้าไปแล้ว ถ้าเรากด V ไปมันก็จะกระโดดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าเรากด Shift V มันก็จะกระโดดไป เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เฉพาะลิงก์ที่เราเคยเข้าไปแล้วนะครับ ตัวลิงก์ที่เราไม่เคยเข้าก็คล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆ ตัวตัว U นะครับ ก็มันจะกระโดดไปเฉพาะลิงก์ที่เรายังไม่เคยเข้านะ อันนี้ก็ก็ลองดูนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็คือตัว B boy นะครับ จะกระโดดไปยังปุ่มต่างๆนะครับ ถ้าตัวเว็บเบราว์เซอร์เรามีปุ่มต่างๆ เราสามารถใช้กดตัว B นะครับ ไปยังปุ่มต่างๆได้ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ปุ่มต่างๆ มันจะเป็นปุ่มลักษณะให้เราให้เราสั่งการนะครับ ให้เราสั่งการ ให้เรา submit ให้เราอะไรต่างๆนะครับ พอเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มีการส่งข้อมูลหรืออะไรต่างๆนะครับ พวกนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม บางครั้งก็จะมีการปรับค่าอะไรต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ่ม กด B ไปปุ่มถัดไปนะครับ กด Shift B ไปปุ่มก่อนหน้านะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกัน เพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยกันแล้วนะครับ ต่อมานะครับตัว N นะครับ ตัว N ตัว N November นะครับ ถ้าเรากดตัว N นะครับ มันจะกระโดดไปยังเนื้อหานะครับ เนื้อหาที่อยู่ในเว็บเพจนั้นนะครับ ถ้าเรากด N นะครับ ก็จะกระโดดไปเนื้อหานั้นๆ ถ้าเรากด Shift N ถ้าในกรณีหน้านั้นมันมีหลายเนื้อหา มันก็จะกระโดดกระโดดย้อนกลับไปเนื้อหาก่อนหน้านะครับ อันนี้เอาไว้ใช้เวลาที่เพื่อนๆเข้าไปยังเว็บต่างๆ แล้วเพื่อนๆไม่อยากอ่านพวกลิงก์พวกอะไรต่างๆ อยากกระโดดข้ามไปที่เนื้อหาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้บ่อยนะครับ เวลาเข้าไปแล้วผมก็จะกดตัว N เลย มันก็จะกระโดดไปยังข้อความอย่างเดียวนะครับ อันนี้ตัว N นะครับ November ตัว M นะครับ ตัว M ก็คือเป็นพวก อ่า for อ่าพวกเฟรมนะครับ พวกเฟรมกระโดดไปยังเฟรมต่างๆ ซึ่งพวกเฟรมนะครับนักออกแบบต่างๆเนี่ยเขาเอาไว้เขาเอาไว้
No next frame.
อ่าออกแบบนะครับ ออกแบบแล้วก็แบ่งแบ่งหมวดหมู่ พวกเนื้อหา พวกข้อความพวกอะไรต่างๆ ให้มันชัดเจนครับเพื่อนๆ แล้วการที่จะแบ่งเฉพาะเนื้อหาเฉยๆเนี่ยบางทีมันก็ไม่สวยครับเพื่อนๆ ก็พวกเอาพวกเฟรมพวกอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยนะครับ ก็จะทำให้เว็บไซต์ของเราสวยงามเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆ ก็กด M มันก็จะไปยังเฟรมถัดไปนะครับ กด Shift M ก็จะไปยังเฟรมก่อนหน้านะครับ โอเค อันนี้ก็ประมาณตัวเฟรมนะครับ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆตัวคอมมานะครับ
Not in a container.
สัญลักษณ์คอมมานะครับ คอมมา ถ้าเรากดคอมมา มันจะกระโดดไปยังคอนเทนเนอร์นะครับ คอนเทนเนอร์ ถ้าเรากด Shift comma ก็จะกระโดดไปยังคอนเทนเนอร์ก่อนหน้านะครับ ถ้าเรากดคอมมาเฉยๆก็จะกระโดดไปยังคอนเทนเนอร์ถัดไป ซึ่งคอนเทนเนอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Combo Box นะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะหน้าตารูปร่างรูปแบบก็จะต่างกันออกไปนะครับ ตัวคอนเทนเนอร์ก็จะภายในคอนเทนเนอร์มันก็จะมีเนื้อหาที่เป็นรายละเอียดต่างๆ ที่อยู่ในคอนเทนเนอร์นั้นๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆค่อนข้างค่อนข้างที่จะยาวนะครับใน episode นี้ แต่ว่ามันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆนะครับ เพื่อนๆจำให้ได้นะครับ แล้วก็พยายามที่จะนำไปปรับใช้กับการท่องเว็บของเพื่อนๆนะครับ มันจะช่วยให้การเข้าถึงข้อมูลต่างๆเนี่ยรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ค่อนข้างยาวแล้วใครมีคำถามใครไม่เข้าใจตรงไหนใครตามไม่ทันก็ลองย้อนกลับไปดู ถ้ายังไม่เข้าใจอยู่ก็สามารถที่จะฝากคำถามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยเข้ามาตอบเวลาที่ผมว่างนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ